ทุเรียนใบเหลือง ปัญหาโลกแตกสำหรับมือใหม่ แก้ไขยังไงดี
สวัสดีครับสมาชิกครับ จากช่องบ่าวไทบ้านทุเรียนมุกดาหาร นะครับ วันนี้นะครับ มาอัปเดตให้เพื่อนสมาชิกชมนะครับ หลังจากที่ นะครับฉีดทางใบไปนะครับ ก็มาอัปเดตความเปลี่ยนแปลงนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ใบมันจะแก่ช้านะครับ เนื่องจากฟ้าปิดนะครับ ฟ้าปิด สังเคราะห์แสงไม่ได้นะครับทำให้ ใบมันแก่ช้านะครับ แก่ช้าแล้วก็เขียวช้านะครับ คลิปนี้มาดูนะครับ การเปลี่ยนแปลงจะมีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับการเปลี่ยนแปลงนะครับ ใบก็เริ่มจะแก่แล้วครับ เริ่มจะเขียวแล้วนะครับ หลังจากที่ฉีดทางใบไปนะครับ3รอบนะครับ ติดต่อกันเลย7วันฉีดทีหนึ่งนะครับ เนื่องจาก สภาพอากาศนะครับ ไม่เป็นใจนะครับ แดดไม่ค่อยมีสังเคราะห์แสงไม่ได้ฟ้าครึ้มนะครับ ก็ นี่ครับใบลักษณะใบก็เริ่มเขียวแล้วครับ ใบใหญ่แล้วครับ เริ่มจะเขียวแล้ว แต่มีบางใบก็ยัง ไม่เขียวนะครับ ก็ มีไม่เขียว ก็มีนะครับ ประมาณ ต้นนี้ประมาณ 80% นะครับ เดี๋ยวจะฉีดทางใบอีกเช้านี้นะครับ จะฉีดทางใบอีกครับ ก็ดูแลใบให้มันใหญ่ๆหนาๆไว้นะครับ ก่อนจะเข้าฤดูหนาวนะครับ ทำให้ใบมันใหญ่ๆไว้แบบนี้นะครับ สำหรับมือใหม่ทุกท่านนะครับ อาจจะมีปัญหานะครับ ก็พยายามนะครับ รักษาต้น ทุเรียนของเราฉีดบ่อยๆนะครับ พยายามดูแลรักษา นะครับ เดี๋ยวผมมาพามาดูโดยรวมนะครับ ก็ ต้นทุเรียนตัวนี้อายุ2ปีนะครับ2ปี นะครับ หลายคนอาจจะเจอนะครับว่า มันเหลืองช่วงนี้มันเกิดจากอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเหลืองช่วงนี้หรือเหลืองช่วงไหนก็ช่างนะครับ ใบเหลืองมันมีหลายสาเหตุนะครับ ก็ มาให้เพื่อนสมาชิกชมกันนะครับ มาเดินดูนะครับสำรวจดูนะครับต้นทุเรียนของเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็อัปเดตให้ดูนะครับต้นนี้2ปีนะครับ ทุเรียน2ปีนะครับ ก็ หลังจากที่มันเข้าแก่แล้วนะครับ ก็จะให้ปุ๋ยอีกทีนึงนะครับ ผมจะให้ อัดไปเลยนะครับ ใบสูตรตัวหน้าสูงๆนะครับ เพื่อให้มันแตกยอดอีกนะครับ เพราะใบตัวนี้ก็เริ่มจะเข้าแก่แล้วครับเริ่มจะเข้าแก่หลายใบแล้วนะครับ เหลืออีกที่ยังไม่ได้เข้าก็มีนะครับ ก็จะพยายามฉีดทางใบให้มันบ่อยๆให้มันถี่ขึ้น นะครับ นี่ครับ ก็มองดูเป็นทรงพุ่มสวยดีนะครับ สวยดีหลังจากที่แต่งกิ่งไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้แต่งเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะแต่งอีกนะครับ จะแต่งอีกให้มัน โปร่ง ให้มันโล่งกว่าเดิมนะครับ รู้สึกว่าทรงพุ่มมันจะทึบๆนิดนึงนะครับ ทึบๆนิดนึง นะครับ มาดูใบนะครับเพื่อนสมาชิกครับนี่ครับ ใบเขียว ใบมันนะครับใบใหญ่นะครับ ใบใหญ่แต่ใบใหญ่ยังไม่ถูกใจผมเท่าไหร่นะครับ เนื่องจาก ก็อย่างว่านะครับสภาพอากาศ นะครับนี่ครับ ใบใหญ่ๆหนาๆนะครับ มาอัปเดตให้เพื่อนสมาชิกชมกันนะครับ เช้านี้นะครับ ผมก็จะฉีดทางใบอีกไปอีกหนึ่งรอบนะครับน่าจะเป็นอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อนสมาชิกครับ มาดูนะครับเนี่ยลักษณะใบที่ยัง ไม่แก่นะครับ ใบมันเพสลาดนะครับมันลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นด่างๆแบบนี้นะครับ ขาดธาตุอาหารนะครับเนื่องจากอะไรนะครับเนี่ยมาดูนะครับ นี่ครับ เนื่องจากเหมือนต้นคลิปที่ผมพูดนะครับ เพราะสภาพอากาศนะครับ เนื่องจากสภาพอากาศนะครับความสมบูรณ์มันก็ถือว่าอยู่ประมาณ 70-80% นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาฉีดอีกนะครับ จะมาฉีดอีกจะมาอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับความคืบหน้าจะเป็นยังไงนะครับ พยายามทำให้ใบใหญ่นะครับใบเขียวใบเข้มนะครับ เพราะ จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ นี่ครับมาดูกันนะครับใบ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ทำให้มัน ใหญ่ๆหนาๆนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ มาอัปเดตเพื่อนสมาชิกชมกัน นะครับ ปัญหามือใหม่ที่เจอนะครับก็คือทุเรียนใบเหลืองนะครับ ทุเรียนใบเหลืองนะครับสำหรับมือใหม่เป็นปัญหาโลกแตกเลยนะครับ หลายคนก็จะ บอกว่านะครับทุเรียนใบเหลืองนะครับ แก้ยังไงดีนะครับ ก็ พยายามผมก็พยายามทำคลิปให้ เพื่อนสมาชิกชมกันแล้ว หลายๆคลิปนะครับว่าใบเหลือง มันเกิดได้จาก สาเหตุอะไรบ้างนะครับผมจะยกตัวอย่างในคลิปนี้นะครับ
นี่ครับถ้าเหลืองลักษณะนี้นะครับให้บ่งบอกไว้เลยนะครับก็คือขาดธาตุอาหารนะครับ ช่วงใบที่มัน แตกออกมานะครับ ใบที่มันแตกออกมาใบมันกำลังจะยืดนะครับมันมาโดนสภาพอากาศเนื่องจากท้องฟ้าปิดนะครับทำให้ใบสองใบนี้มันใหญ่นะครับ ใบนี้มันจะเล็กแล้วก็มีสีซีดมันขาดธาตุอาหารนะครับให้บ่งบอกไว้เลยนะครับก็คือ ถ้าเหลืองลักษณะนี้นะครับเหลืองๆลายๆแบบนี้ก็คือนะครับขาดธาตุอาหารนะครับ ขาดธาตุอาหารนะครับ ใบนี้ก็ถือว่ายังขาดอยู่นะครับ ยังขาดอยู่กำลังจะเป็นใบแก่แต่รู้สึกว่ามันยังจะขาดอยู่นะครับถ้าใบปกติมันจะเป็นสีเขียวเข้มกว่านี้นะครับถ้าเหลืองในลักษณะนี้นะครับถ้าเหลืองลักษณะนี้นะครับก็คือนะครับ เหลืองจาก ขาดธาตุอาหารนะครับเนื่องจากสภาพอากาศเมื่อ ที่ผ่านมานะครับ จะทำให้ พืชสังเคราะห์แสงไม่ได้จะขาดนะครับ พยายามฉีดทางใบนะครับ ก็ส่วน เหลืองอีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็จะคือ เหลืองจากทุเรียนขาดน้ำนะครับ ขาดน้ำ นะครับขาดน้ำบ้าง นะครับ หรือ เกิดจากเชื้อราบ้าง นะครับ ก็มาทำให้ดูนะครับ เพื่อสมาชิกหลายคนสอบถามใบจากลักษณะนี้มันเกิดจากอะไรนะครับ ก็ อธิบายไปแล้วนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามช่องบ่าวไทบ้านทุเรียนมุกดาหารนะครับสำหรับทุเรียนมือใหม่ทุกท่านคนจะปลูกทุเรียนมือใหม่ นะครับ มีคลิปแนะนำนะครับ ก็ขอบคุณครับ